สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ Fang มีรถเก๋งเข้าใหม่นะคะ สวยๆมารีวิวค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Vios 1.5e ปี 2015 นะคะ สีน้ำตาล รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทค่ะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหาอยู่นะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน 4กไก่ทฐานนะคะ 4356 กรุงเทพมหานคร ไฟหน้า multi reflector นะคะ ไฟหน้าใสๆเลยนะ คันนี้นะคะยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะลูกค้า ถัดมานะคะในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 15 นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลย กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำมาพร้อมกับลวดลายนะคะ สีฟ้าค่ะแบบนี้เลย เบาะสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ เงาๆเลยนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำเลย มาพร้อมเครื่องเล่น CD USB นะคะ ภายในใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้ภายในไม่มีช้ำเลย ราคา 319,000 บาทเท่านั้นค่ะ หัวน็อตนะคะที่ประตู หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขเลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะ เบาะผ้านะคะ ยังคงสภาพดีอยู่เลยนะคะ เบาะผ้าไม่ช้ำเลย ใช้งานได้ปกติเลยนะคะหัวน็อตนะคะ ที่ฝากระโปรงหลังนะ หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า หัวน็อตสวยๆเลย น็อตไม่มีรอยถูกไขเลย โครงสร้างด้านในนะคะ รับประกันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอน ด้านในนะคะ ก็จะมาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ อุปกรณ์ครบเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ปี 2015 นะ โลโก้ตัวอักษรนะคะ ด้านหลังยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ ไฟท้าย LED มาพร้อมกับไฟทับทิมค่ะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆเลย ได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานด้วย กระจกนะคะ ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานทุกบานเช่นกันนะคะลูกค้า ภายในนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลย ราคา 319,000 บาทเท่านั้นนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ สวยๆเลย เพจรถนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนเช่นกันนะคะ รถคัดเกรด A มีคุณภาพนะคะ ต้องบริษัทเพชรยนต์เท่านั้นนะคะ รถคัดเกรด A มีคุณภาพทุกคันเลย เดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยค่ะ ในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้า บอกเลยว่าสวยๆนะคะ สวยๆเลย คานหน้านะคะ ไม่มีคดมีงอเลยนะคะ คานหน้าสวยๆเลย สติกเกอร์มอก.จากโรงงานนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยค่ะ สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ก็ยังคงติดอยู่นะคะ ตามจุดต่างๆนะ ยังคงเห็นได้ชัดอยู่เลยนะคะ รับประกันเลยนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ราคา 319,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัว 1.5E ปี 2015 นะคะ สีน้ำตาลสวยๆเลย ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ